สวัสดีครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของผมก่อนที่ผมจะกวาดรางวัลหมากล้อมมาได้อย่างมากมาย ย้อนกลับไปเมื่อ 8 ปีก่อนครับ จริงๆก็ไม่ถึงหรอกน่าจะ 6 ปี ตอนนั้นผมอยู่ป.6 ครับ มันค่อนข้างที่จะอธิบายได้ยากเพราะว่ากิจกรรมในโรงเรียนของเด็กคนอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเล่นบอล เกม บาส หรือว่าวิ่งไล่จับ แต่ว่านั่นไม่ใช่กับผมครับ ผมมักจะใช้เวลาหลังเลิกเรียนไปกับการเล่นโกะหรือว่าหมากล้อม หรือเกมกระดาน ในทุกๆวันพฤหัสผมจะได้ใช้ช่วงเวลาบ่ายเนี่ยไปกับการฝึกซ้อมครับ ในชมรมของผมเนี่ยจะประกอบไปด้วย ผู้เล่นที่ถูกคัดสรรมาแล้วเป็นอย่างดี มีรุ่นพี่ม.3 ถึง 3 คน ผมและเพื่อนอีก 3 คนเนี่ยเป็นเด็กป.6 ผมและเพื่อนๆครับมักจะฝึกฝีมือกับรุ่นพี่ม.3 เสมอ จนกระทั่งวันนั้นมาถึงครับ วันที่ครูของผมเนี่ยพาไปแข่งหมากล้อมครับ และหมากล้อมเนี่ยนะครับมันจะแบ่งออกเป็น 4 สายครับ มีตั้งแต่ A B C D โดยสาย A เนี่ยครับจะเป็นสายของมืออาชีพครับ แต่ว่าผมเนี่ยได้ไปอยู่ท่ามกลางของกลุ่ม C ครับ ใช่ครับ กลุ่มที่มีแต่รุ่นพี่มัธยมที่ดูโตและเล่นเก่งมากๆเนี่ย บอกตรงๆว่าผมประหม่าและกลัวมากครับ และแล้วเวลาแห่งโชคชะตาก็มาถึง เมื่อได้เริ่มแข่งกระดานแรก ผมได้ทำการใส่ทุกอย่างที่เรียนรู้มาเป็นอย่างดี อัดเข้าไปในกระดานแรกและผมชนะมาได้ครับ สิ่งที่ผมกลัวและคิดว่าจะชนะพวกพี่ๆเขาได้อย่างไร กลับกลายเป็นว่าผมสู้ได้อย่างไม่ยากและผมสนุกไปกับมัน จากนั้นในกระดานต่อๆมาผมก็ยังคงเอาชนะมาได้เรื่อยๆ จนกระทั่งผมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ รอบชิงชนะเลิศเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบาก แต่ผมนั้นได้ใช้ไหวพริบที่ผมได้ฝึกมาเป็นอย่างดี ในการอ่านเกมจนกระทั่งได้สร้างป้อมปราการคะแนนที่ไม่สามารถทลายลงได้ อีกฝ่ายก็ต้องยอมแพ้ครับ ท่ามกลางคนที่มุงดูกระดานนี้แล้วพร้อมกับตบมือให้ผมเนี่ย ครูหลายๆคนก็ได้เข้ามาถามผมครับว่าจบแล้วเรียนที่ไหน แล้วก็ชวนผมให้ไปเข้าที่โรงเรียนเขาอะไรอย่างนี้นะครับ หลายๆคนที่ฟังมาถึงตอนนี้เนี่ย อาจจะคิดว่าเรื่องเนี้ยผมเนี่ยแต่งขึ้นใช่ไหมครับ แต่นี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่ผมได้ขึ้นไปบนเวทีและรับรางวัล ผมเป็นเด็กป.6 คนเดียวในนั้นที่ได้ขึ้นไปรับรางวัลที่ 1 เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำและภูมิใจมากๆ จากนั้นผมและเพื่อนๆก็ได้กวาดรางวัลมาอีกในหลายๆการแข่งขัน ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปตามทางของตัวเองครับ ก็น่าเสียดายครับที่ปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นหมากล้อมอันนี้แล้วนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของผมนั่นเองครับ